ค่ะ
โอ้โห โอ้ทำต้นอะไรอยู่ครับเนี่ย
มะนาวเทศค่ะ
โอ้สวยมากเลยทำไมมันลูกมันดกขนาดนี้อ่ะ อันนี้ของปลอมหรือของจริงครับ
<laughs> ของจริงสิคะ
ของจริงโอ้โหลูกดกมากอ่ะต้นนี้มีเจ้าของยังครับเนี่ย
ยังค่ะ
ยัง ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยต้นใหญ่มากแล้วก็สวยด้วย ต้นนี้ก็เป็นมะขามก่อหินโอ้ต้นนี้อะไรครับ แบบบิดสวยมากเลย
อันนี้พันลีลา
สัตว์ลีลา โอ้โหบิดแบบนี้ ต้นนี้สวยมากเลยนะครับบิดเอี้ยวดีเหลือเกิน
อันนี้สิบห้าปี
ต้นนี้นะครับ
ค่ะ
โอ้ยสวยอะมะขาม มะขามนี้น่าจะหลายสิบต้นมากเลยนะครับใช่ไหม
เยอะ
อันนี้เป็น จะว่ากลุ่มกอได้ไหมครับรู้ว่าเป็นยังไงอะ
ได้ค่ะนี่แหละค่ะกลุ่มกอ
ดูการสร้างนะสวยมากเลย มี
ขนาดนี้ประมาณยี่สิบปี
ยี่สิบปีขึ้นนะเนาะ
ค่ะยี่สิบปีขึ้นสองต้นนี้ค่ะ ดูต้นนี้ดีคะ
นี่มาดูต้นนี้โอ้โหต้นนี้แบบคนเดียวยกได้อันนี้ยกได้แน่นอน
ยกได้ค่ะนี่ไม่หนัก
ไม่หนักเนาะอันนี้สวยอะต้นนี้
อันนี้ก็ไม้เพาะเมล็ด
โอ้ยต้อง
ดูราก
อันนี้ต้องบิดไว้แต่น้อยเนาะ
ค่ะ ต้องบิดตั้งแต่เล็กๆเลย เอ๊ะมันเปรี้ยวไหม
สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สวนบอนไซนะครับ
ไอเนี่ยมันเปรี้ยวหรือมันหวาน
สวนบอนไซร้อยลีลานะครับ ก็อยู่ตรงข้ามวัดนาบุญนะครับคลองเจ็ดนะครับคลองเจ็ดรังสิตนะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปชมสวน ข้างในนะครับเดี๋ยวไปหาป้าสบายกับน้องกระแตนะครับ น่าจะอยู่ทำไม้อยู่ข้างในนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเลย โอ้โหไม้เยอะมากเลยนะครับ โน่นนะครับกำลังทำ โอ้ต้นอะไรไม่รู้สวยมาก ป้าสวัสดีครับกระแตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห โอ้ทำต้นอะไรอยู่ครับเนี่ย
มะนาวเทศค่ะ
โอ้สวยมากเลยทำไมมันลูกมันดกขนาดนี้อ่ะ อันนี้
ลูกดกมากต้นนี้
อันนี้เป็นมะนาวเทศเหรอครับ
ใช่ค่ะมะนาวเทศดูลูกสิ
โอ้โห
ดู
นี่ก็
น่ารักมากนะ
อันนี้ของปลอมหรือของจริงครับ
<laughs> ของจริงสิคะ
ของใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยต้นใหญ่มากแล้วก็สวยด้วย ต้นใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้โห
ไม้ต้นนี้ประมาณ เลี้ยงในกระถางนะคะ ประมาณเกือบยี่สิบปีอ่ะ
โอ้โหที่อยู่ในกระถางนะครับเกือบยี่สิบปี
ค่ะเพราะถ้าลงดินเขาจะใหญ่ไงคะอันนี้เลี้ยงในกระถางก็ได้แต่แก่แต่ว่า
อ๋อ ได้แต่อืม
ไม่ใหญ่ขึ้นเท่าไหร่
โอ้นี่ครับนี่เป็น
น่าเล่นค่ะ
สวยเนาะไว้ดู โครงก็สวยแล้วแหละแต่ก็มีลูกอะไรให้ดูด้วยอันนี้สวนอันนี้อยู่ที่ไหนนะครับนี่
คลองเจ็ด
คลองเจ็ด นี่อ๋อตรงข้ามวัดนาบุญเนาะ
ค่ะ คลองเจ็ด
อันนี้เปิดทุกวันเลย
ทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวัน โอ้โหใครใครสนใจก็เข้ามานะครับผ่านไปต้นนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของ รอเจ้าของรอเจ้าของใหม่
รอเจ้าของใหม่เลย
ไม่รู้จะดูตรงไหนก่อนคือแบบ เยอะมากนะครับ
ส่วนมาก ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไม้กึ่งจบ
ไม้กึ่งจบ
ค่ะแต่ว่าข้างหลังจะเป็นไม้โครงสร้างเพราะว่าแถวเนี้ยเด็กๆเยอะเราจะขายดีพวกเด็ก
อ๋อ
หัดเล่นน่ะ
อ๋อนี่ครับมาดูมะขาม มะขามนี้ต้องอันนี้ต้องบอกว่าร้อยลีลาจริงๆนะ แต่ละต้นนี้มาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นมะขามก่อหิน ไอ้คู่คู่นั้นที่มาถ่ายตอนนั้นไปแล้วเหรอ
ค่ะ
คู่นั้นไปแล้วเนาะ
ได้แล้วค่ะ ที่ว่าคำนับใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คู่นั้นไปแล้ว
ไปแล้ว เศรษฐีสุขุมวิทมาซื้อไปสองต้นเลย
อ๋อ นี่นะครับก็โอ้โหต้นนี้อะไรครับ แบบบิดสวยมากเลย
อันนี้พันลีลา
สัตว์ลีลา โอ้โหบิดแบบนี้อันนี้ก็พวกนี้ก็ยังไม่มียังไม่มีเจ้าของ
ยังไม่มีค่ะ
อันนี้กระซิบราคาได้ไหมครับนี่แรงไหมหลักหลักพันหลักหมื่น
หมื่นต้นๆเองค่ะ
หมื่นต้นๆเนาะ
ค่ะ
โอ้ต้นใหญ่นะถ้าเทียบจากตัวผมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ สวยๆเลย เนี่ยไอ้บิดๆอย่างเงี้ยก็คนกำลังนิยมนะครับเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของก็ใครสนใจแล้วก็ ทักมาได้
แต่ถ้าบอกว่าดูเพจคุณโตโน่แล้วมาเราจะลดพิเศษให้
โตโน่ จะลดพิเศษให้อีก สวยนะต้นใหญ่มากเลยอ่ะต้นใหญ่
สวยตัวนี้
อายุน่าจะหลายสิบปีอยู่เนาะ
ไซส์นี้ไซส์นี้น่าจะสิบปีนิด
รากสวย อืมนี่ อันนี้อันนี้ มาดูมันต่างกันมากเลยนะกับที่ อันนี้ใบแก่
ๆนะ
อันนี้ใบอ่อนกำลังแตกนี่โอ้โห โอ้โหมันสีแบบ
นี่ใบเพิ่งแตก
สีแบบสวยมากเลยอ่ะ ต้นนี้สวยมากเลยนะครับบิดเอี้ยวดีเหลือเกิน
อันนี้สิบห้าปี
ต้นนี้นะครับ
ค่ะ
อายุสร้างหรือว่าอายุต้นครับ
อายุของต้นอ่ะอันนี้เป็นไม้เมล็ดค่ะ
อ๋อ อ๋อไม้เมล็ด
ค่ะ
นี่ครับถ้า
ไม่ไม่ใช่ไม้ตอน
ถ้าไม้เมล็ดนี่ครับจะดูรากจะดูง่ายนะครับไม้เมล็ดจะเป็นแบบอย่างนี้ถ้ากิ่งตอนรากก็จะอีกแบบหนึ่งเนาะ
ค่ะ
นี่อุ้ยสวยอะมะขาม มะขามนี้น่าจะหลายสิบต้นมากเลยนะครับใช่ไหม
เยอะค่ะเพราะว่าขายดีมะขามเป็นไม้มงคลค่ะ
ขายดีมะขาม ไม้มงคล เนี่ยอย่างนี้อีกอย่างนี้ก็ฟอร์มใหญ่เลย เยอะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวใครสนใจต้นไหนก็เล็งๆไว้นะครับก็โทรมาสอบถามก็ได้
ค่ะโทรได้เลยมีเบอร์โทร
นะครับโทรได้เลยหรือมาดูเองก็ได้มาง่ายมากเลยเนาะ
สองเบอร์ ง่ายค่ะอยู่หน้าวัด
ง่ายมากเลยติดถนนเลยอ่ะ นี่ครับต้นนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน สวยนะแตกใบอ่อนนี่สวยมากเลย
ใหญ่ค่ะต้นนี้เนี่ยขนาดใหญ่กว่า
อืม ใหญ่
ใหญ่กว่ามืออะค่ะ
<laughs> ต้นใหญ่
ใหญ่ใหญ่จริง
มะขามไซส์ โอ
สวยต้นนี้เขาจะอ้วน
้ อันนี้ อันนี้ก็สวย อันนี้เป็น จะว่ากลุ่มกอได้ไหมครับรู้ว่าเป็นยังไงอ่ะ
ได้ค่ะนี่แหละค่ะกลุ่มกอ
ดูการสร้างนะสวยมากเลย โอ้มะขามนี้ มีแต่ต้นสวยๆเนาะ
นี่ต่อขนาดนี้ประมาณยี่สิบปี
มี ยี่สิบปีขึ้นนะเนาะ
ค่ะยี่สิบปีขึ้นสองต้นนี้ค่ะ
อันนี้ก็ยกสองคนไหวนะ
คุณโตโน่ลองยกคนเดียวไหวไหม
ไม่ได้ไม่ไม่คนเดียวคนเดียวหลังหักแน่เลย <laughs> นี่
<laughs> สองคนไหวค่ะกำลัง
พวกนี้ก็ราคาก็น่าจะหลัก
หลักหมื่นนะคะ
หลักหมื่นนะครับหลักหมื่น
หลักหมื่น
สวยนะมะขามมีแต่ไซส์ใหญ่หลายต้นเลย อันนี้แค่แค่บางส่วนนะครับเนี่ย นี่มาดูต้นนี้โอ้โหต้นนี้แบบคนเดียวยกได้อันนี้ยกได้แน่นอน
ดูต้นนี้ดิคะ ยกได้ค่ะนี่ไม่หนัก
ไม่หนักเนาะอันนี้สวยอ่ะต้นนี้
อันนี้ก็ไม้เพาะเมล็ด
โอ้ยต้อง
ดูราก
อันนี้ต้องบิดไว้แต่น้อยเนาะ
ค่ะต้องบิดตั้งแต่เล็กๆเลย
โอ้อันต้นนี้ต้นนี้สวยนะครับต้นนี้สวย
สวย
มะ มะขาม โอ้ ไซส์นี้ถ้าซื้อหลายต้นก็วิ่งส่งได้ใช่ไหมครับพวกไซส์ใหญ่ๆถึงบ้านเลยโอ้โห
ส่งท่านในกรุงเทพวิ่งส่งถึงบ้าน <laughs> คนส่งอยู่นี่
อ๋อคนส่งอยู่นี่
<laughs>
โอ้ข้างหลังนี่ก็เป็น มีเทียนทะเลนะครับเทียนทะเลสวยๆเลย นี่เทียนทะเล เทียนทะเลอันนี้ก็เทียนทะเล อันนี้มะขามนี้ก็มีเจ้าของแล้ว
มะขามนี้เขาขายไปแล้ว
อ๋อนี่ขายไปแล้ว
ค่ะคุณคุณกระแตเขาขายไปแล้วต้นนี้
อ๋อครับ
แต่เจ้าของเขาไม่มารับไปก็เลย
เอาไว้เอา
ว่า จะขายต่อแล้วนะ
ขาย <laughs> สวยนะตัวนี้ก็สวยนี่ครับ
จะขายต่อแล้วนะบอกเจ้าของเขาบอกจะขายต่อแล้ว
โอ้ นี่กระถางกระถางสวยมากเลยกระถางที่นี่แบบอือหือ นี่มีเยอะอันนี้อันนี้อะไรครับคุณป้า
อันนี้ ม่วงเจริญใบใหญ่ค่ะ
หินชาม่วงเจริญใบใหญ่
ดอกเพิ่งจะโรยไป
อ๋อ
ม่วงเจริญใบใหญ่นี่ดอกเขาจะมีสองสีสีม่วงกับสีขาวในต้นเดียวแล้วก็มีกลิ่นหอม
ครับ อ๋อ
ค่ะ
นี่ โอ้ม่วงเจริญก็
นี่ก็ม่วงเจริญ
ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นนะ
ค่ะ
ตอแบบใหญ่ๆเลย
ใหญ่ค่ะนี่ก็ใหญ่
ใหญ่มาก พวกนี้ก็ราคาก็หลัก
ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นหลักพันนะครับพวกนี้หลักพัน
ค่ะหลักพัน
พวกนี้หลักพันโอ้หมากต้นนี้ก็สวยมากเลยนะ
ต้นนี้เขาได้ฟอร์มไม้ใหญ่
ครับ
โคนผายปลายเรียว
อืมนี่ครับ
ค่ะแล้วก็กิ่งก้านสาขาครบ
เด่นมากเลย
ค่ะ
ชอบ
สวย
กระถางก็สวย อันนี้ก็
โคนเขาใหญ่เนี่ยค่ะ
อันนี้ก็หลักหมื่นไหมครับ
ค่ะใหญ่ขนาดนี้เลย ใหญ่มากอ่ะ
อืม โอ้นี่ เยอะมากเลยอ่ะใคร ใครผ่านไปผ่านมานี้แวะมาดูได้เลยนะครับเนี่ยแบบ
ค่ะ
เข้ามานี่รู้หมดเลยนะว่าต้นอะไรทำบอนไซได้นี่
<laughs> มีทุกอย่างมีแทบทุกอย่าง
ดู โอ้อันนี้ อันนี้อะไรครับนี่กองทัพ
ม่วงเจริญ
กองทัพม่วงเจริญ สวยมากเลยนะ
แล้วซื้อไม้ที่นี่ถ้าเอาไปแล้วนะคะมันเก้งก้างไม่สวยเอากลับมา
เอากลับมา
ป้าตัดให้ฟรี
อ๋อตัดให้ฟรีดูแลให้ฟรี
ค่ะ
ทำฟอร์มนะครับอันนี้ดอกมันโรยไปเหรอครับหรือว่าไง
ดอกดอกโรยบางต้นดอกเพิ่งมาค่ะ
อ๋อเออดอกสวยเนาะ เนี่ยครับ ใส่กระถางสวยๆให้เลยพวกนี้ราคา
หลักพัน
หลักพัน หลักพันนะครับ อันนี้ก็
สามพันสี่พัน
อ๋อผมยกได้ใช่ไหม
สบายมาก
คนเดียวยกนะครับผู้หญิงก็น่าจะยกได้อะไม่หนัก
ไหวค่ะคนแก่ยังยกไหวเลย
ไอ้ช่องหรอก
คนแก่ยังยกไหวเลยค่ะ
อ๋อหลัก นี่ครับไซส์กำลังพอดีเนาะหลักพัน
ค่ะสามพันสี่พันประมาณนี้ค่ะแล้วแต่ลำต้น
สองพันสามพันโอ้ยดูดอก นี่ข้างข้างบนนี้ก็จะเป็นไซส์
อันนั้นหลักร้อย
มีหลักร้อย
ค่ะ
อ๋อ
สามร้อยห้าร้อย
หลากหลายชนิดนะเนี่ยอันนี้ก็สวยนะไม่ใช่ไม่สวยก็ได้อยู่นี่อย่างนี้
ข้างหน้าคือข้างนี้
ก็ได้นะอันนี้ก็หลักร้อยเหรอครับ
อันนี้ค่ะไม่ถึงพันเก้าร้อย
ไม่ถึงพัน อ๋อ
สร้างนานอยู่ต้นนี้กว่าจะเป็นชั้น
อืม อืม นี่ครับอันนี้ก็มีเยอะเลยนะอันนั้นก็อะไรครับใบจิ๋วดีเหลือเกิน
ผู้จอมพลใบละเอียด
อันนี้ผู้จอมพลมาละเอียดละเอียดยิบเลย
ค่ะ ดอกสวยมาก
สวยมาก โอ้โหมีเยอะเลย
อันนู้นผู้จอมพลใบกลาง
นี่แหละครับ
ต้นสุดท้าย
ต้นสุดท้าย โอ้ มีอะไรบอกอุ้ยอันนี้ก็อันนี้อะไรครับว่า
เบญจมาศเงิน
เบญจมาศโอ้โหดูแบบ ดูรวมๆกันมันก็สวยเนาะ
ทำให้สวนสว่างค่ะต้นพวกนี้
เออมันแบบเด่นมากเลยอะ
แล้วเขาก็มีดอกสีเหลือง
อย่างกระถางอย่างนั้นใหญ่ๆอย่างนั้นราคาเป็นยังไงโอ้ยอ๋อราคาแค่นี้เหรอครับ
สองพันห้า ค่ะ
อ๋อมันไม่ได้แพงเนาะสองพันกว่าบาท
มาแรกๆแพงมากไซส์นั้นประมาณสี่พันกว่าแต่เราได้มาถูกซื้อเข้ามาแล้วค่ะ
นี่สองพัน อ๋อ นี่ ครับ เบญจมาศสีเด่นเนาะน่าตั้งโชว์มากอะ
ค่ะสีเขาสวย เป็นสีเงิน
นี่ครับ